สวัสดีค่ะคุณสุริยนต์
ครับผม
ค่ะคุณสุริยนต์อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่อำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับ
ค่ะคุณสุริยนต์นำไคโตซานน้ำดำพีซีไปใช้กับอะไรคะ
มันสำปะหลังครับ
อย่างเดียวเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะแล้วรู้จักได้ยังไงคะ
รู้จักมาห้าหกปีแล้วประมาณนะประมาณห้าหกปีแล้วล่ะครับ
อ๋อห้าหกปีแล้วเนาะ
ครับผม
ค่ะแล้วตอนนั้นคิดยังไงอะคะถึงใช้มีปัญหาอะไรกับสวนมันหรือเปล่า
อืมตอนนั้นไม่มีปัญหาอะไรครับเพียงแต่ว่าอ่านในนิตยสารแล้วก็เจอแล้วก็โทรคุยกับลุงอ้วนจากนั้นก็เอ่อเลยได้ทดลองใช้อะครับ
จากที่ก่อนที่เราจะใช้ไคโตซานน้ำดำพีซีกับหลังใช้เนี่ยมันเป็นยังไงคะ
ผมไม่เคยใช้ของยี่ห้ออื่นเลยใช้ของลุงอ้วนมาตลอดจากที่เราได้ทดลองใช้ผลผลิตหรือความสมบูรณ์ของโครงสร้างของต้นอะไรพวกนี้
ค่ะ
เราเห็นเห็นผลชัดเจนนะครับ
ที่บอกว่าเห็นความชัดเจนนี่คือมันเป็นยังไงคะ
รูปทรงหรือความสมบูรณ์ของโครงสร้างของลำต้นดีดินซุย
ค่ะ
คำว่าดินซุยคือผมเนี่ยฉีดสอง สอง สองระยะคือระยะจากหนึ่งถึงสามเดือนเนี่ยผมก็ฉีดบำรุงต้นแต่จากจากสี่เดือนขึ้นไปเนี่ยผมฉีดลงดินเพื่อบำรุงหัวประเภทนี้ครับ
ปรากฏว่าผลที่ได้นี่คือยังไงเอ่ย
ผลที่ได้ก็พอใจอะครับคำว่าพอใจคือเราเองไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้แค่ระยะสั้นๆไงเราได้ทดลองและทำได้ทำข้อมูลวิธีการฉีดการฉีดระยะเหตุผลที่ฉีดเพราะอะไรเงี้ยเราได้ทำข้อมูลเปรียบเทียบกับคนอื่นที่เขาใช้สินค้าตัวอื่น
ค่ะสำหรับสวนมันแล้วเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นในการปลูกเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ
ปัญหาขึ้นเนี่ยมันมันมันแล้วแต่พื้นที่นะ
ค่ะ
คือเรื่องธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยเช่นว่าฝนไม่ตกอะไรอย่างนี้นี่คือปัญหาจริงๆมันเนี่ยน่าจะมีปัญหาเรื่องเดียวคือ
ค่ะ
เอ่อการที่เราบังคับธรรมชาติไม่ได้เราก็เพียงแต่ว่าทุกคนที่เขาไม่ได้ใช้กับสิ่งที่เราใช้เนี่ย
ค่ะ
มันเห็นผลค่อนข้างจะชัดเจนโดยโดยมองด้วยตาเปล่าได้ไง
อ่าแล้วแล้วจากที่เราเห็นเนี่ยอ่ามันสำปะหลังของเราที่ใช้ไคโตซานน้ำดำพีซีเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างคะ
ผมประเมินจากผลผลิตที่ได้นะ
อ่า
เป็นที่น่าพอใจของของเราคือมันเนี่ยผลผลิตของมันคือหัวแล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งเอ่อแล้วก็น้ำหนักของของหัวเนี่ยมันจะเอ่อได้ผลดี
ค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าผลผลิตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผมปลูกอยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบไร่ครับ
แล้วผลผลิตเป็นยังไงคะ
ผลผลิตปีนี้ยังไม่ได้ขุดนะครับ
แล้วปีที่แล้วที่ปลูกล่ะคะ
ครับ ปีแล้วที่ปลูกผมปลูกน้อยผมปลูกแค่ร้อยกว่าไร่เอง
ร้อยกว่าไร่นี่ได้ผลผลิตประมาณเท่าไหร่คะ
ปีห้าสิบห้า เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณคำว่าเฉลี่ยคือมันก็มีดีมั่งไม่ดีมั่งอะไรประเภทนี้ครับอยู่ประมาณหกถึงเจ็ดตันประมาณเนี้ย
อ่า
แต่ผลผลที่ได้ต่างกับคนอื่นคือเปอร์เซ็นต์แป้งผมดีกว่าเออมันสำปะหลังเขาวัดกันที่เปอร์เซ็นต์แป้งไง
อืม ถ้าอย่างนั้นก็คือเห็นได้ชัดเจนตรงเปอร์เซ็นต์แป้งเนี่ยดีขึ้นกว่าคนอื่นแน่นอน
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณสุริยนต์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ